เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะทีมกูคนไหน roam วะเนี่ยไอ้เหี้ยแปลกๆแล้วไอ้สัตว์ เพิ่งเห็นนะครับ ตัวอะไร roam อ่ะ โอเมนอ้อยอย่างนั้นเหรอ กูดูทรงแล้วอ้อย roam อ่ะเย็ดเค อ้อย roam ครับเอาว่ะ เหี้ย Diamond ตาแรกก็เจอ meta นี้เลยละกัน สวยๆครับผม เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเข้ามาแล้วเพื่อนแล้ว เหี้ยมันแข็งแกร่งเกินไปวะมึงอะบ้าไปแล้วนะครับนะเฮ้ยหรือว่าอ้อยมันโยนเกมมันไหนเหี้ยแปลกๆแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้มันเข้าไปแจกด้วยนะเอาดินาคอสไปเลยเข้าไปป่วนเกม แล้วนาคอสไม่เอาแล้วนาคอสไม่เข้าเหี้ยแล้วนาคอสเนี่ยไอ้สัตว์ แปลกๆแล้วเหี้ยกูนึกว่าจะเอาเฮ้ย rank Diamond มันเงียบขึ้นแล้วมันตึงขึ้นว่ะ โอ้โหเหี้ยโดนลัดได้ไงเนี่ยกูถามจริงแปลกๆละเพื่อน โดนลัดได้ไง ช่วยด้วยยาฮู โหยเชี่ยนาคอสแม่งยืน warp หน้าตาเฉยเวน และอ้อยมันโดดเข้าไปแล้วเฮ้ยเฮียมันโยนเกมจริงว่ะไอ้เฮียมันโดดเข้าไปทำไมวะน่ะเฮียผมเจอคนโยนเกมโอ้ rank Diamond ยังมีเด็กงองแงเล่นอยู่เนี่ย ROV ก็คือ ROV อะ มันไม่มีเปลี่ยนหรอก ROV อะมาดิอะไรอะไรไปแล้วโอ้โหหลบก่อนขอเอาเลือด แล้วกลับไป fight ใหม่กลับมาแล้วเพื่อนเอาต่อสู้ไอ้ครับผมตามไอ้ยี่โกเลมตามกระทิงดุไหม ดุมาจากไหนเจ๊งสักเท่าไร เอาเฮียอะไรเนี่ยเอา ไอ้เฮียนี่มันอยากสู้ผมวะ อีโอ้ไม่ตายโตนิดเดียว ดูเหมือนมันจะส่งคนที่ไม่ได้ตึงมือมาให้ผมมากแล้วส่งคนที่แข็งแกร่งมาอยู่ทีมผมนะ มันเอาใจผู้เล่นเก่าที่แบบกลับมาเล่นใหม่หรือเปล่าวะแบบให้ตายใจอะตั้งแต่เกมเมื่อวานแล้วนะ มาเอามาเลยแหละมามันจะกระโดดไปไหนมันจะกระโดดไปไหน มันจะไปไหนมันไปไหนตีตีกูตีกูตีเป็นลูกเลยกูตีเป็นลูกเลยเคียนเคียนอีเย็นมึงจะไปไหน เอาเอาเอา เอาน้องน้องไปไหนจ้าน้อง น้องไปไหนจ้าไปไหนจ้า ไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้าไม่ตาย damage กระปิดกระปอยอ่ะอ่ะอ่ะ ยืนตียืนตียืนตีอยู่แล้วไงพี่ยืนตีอยู่แล้วไงน้องพี่ยืนตีอยู่แล้วพี่ยืนตีอยู่แล้วพี่ยืนตีอยู่แล้วปุ๊บจุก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 ตีตี พี่ตีอยู่แล้วเอ้ยเอามันแปลกๆละอันนี้อันนี้อันนี้ท่าจะไม่ดีอันนี้ท่าไม่ดีแล้วเริ่มหนีก่อนนะครับท่าไม่ดีแล้วหนีก่อน ไล่ฆ่าด้วง โอ้ชีคิงชี้ไม่เจ้าผม ชี้ไม่เจ้าผมคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมนาคอช่วยด้วยสวยครับผมเอาดิเอาดิศึกเมดศึกเมดศึกเมดไอ้เฮียกูพ่อมดพ่อมดพ่อมดกับสกิลบัสเหรอมาดิ มึงก็เป็นแค่คนเชื่อ เฮียรู้จักดัมเบิลดอร์เปล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจออวดากูมาเด้ อวดาคิวาดัส ไปเลยเจ้า ไปเลยไปเลยสู้สู้มันไปเลย ยูฮู ไปเลยโตเดสกา ไปเลยเดสกา ยิงไปเลยเดสกา เฮ้ยนี่มันคือปีศาจร้ายที่จะสู้กับพ่อมดอย่างนั้นเหรอไอ้เดี๋ยวโอ้โหที่มัน triple kill แล้วว่ะ อ่ะ งั้นส่งคอให้ไวโอเลต quad kill ไปเลย mega kill โอ้โหไวโอเลตนั่ง mega kill ปะเนี่ยดูเหมือนทีมจะจบเกมแล้วล่ะน่าจะจบได้ละ ไม่ตึงเท่าไหร่วะ ไป เราไป end บ้านกันดีกว่านะไม่อยากให้คลิปมันยาวครับคุณผู้ชมกลัวจบไม่ได้ว่ะมันต้องมีผมว่ะ มันต้องมีผมว่ะเอาเลย กูมาไม่ทันแล้วไอ้ไฟจบแล้วช่างแม่งกันนะเฮ้ยอ้อยโดนไปทำไมเรียบร้อยไอ้ยี่นี่โยนเกมมันนะ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรเกมอะไรอะทำไมมันถึงเดินเองอะ เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้สู้อยู่แล้วกูสู้อยู่แล้วกูสู้อยู่แล้วตีตีมันตีมัน ตีมันมันก็แค่กระทิงมันก็แค่กระทิงเพื่อนมันก็แค่ทิ้ง มันก็แค่กระทิง นี่แต่มันแข็งแกร่งว่ะ ไวโอเลต ไวโอเลตตายมั้น่ะ เราจะไปช่วยไวโอเลตครับผมว่าทัน ผมว่าเราไปช่วยไวโอเลตทัน เชื่อป่ะ ไม่ทันว่ะเหี้ยตายก่อนนะครับว่าทีมเราเริ่มมีกลิ่นตู่ๆแล้วสัตว์ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่เพื่อนเล่นแล้วบวกเลยแล้วกันมาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้ มาเด้ เฮ้ยแปลกแล้วสัตว์แปลกๆแล้ว แปลกแล้วแปลกแล้ว โอ้โหไหวปะวะ ไหวปะวะ อึ้งเอาไอ้เหี้ยหมดแต่โม โดนอีกครับไวโอเลต ไวโอเลตเข้าไปไฟแล้วไวโอเลตเข้าไปไฟแล้วเฮ้ยตีป้อมได้ว่ะ มาเด็กอ้อยเดินไปตีป้อมอย่างอดอาครับ มาเด็ก เหี้ยโตโร่แม่งคือตัวปัญหาว่ะผมว่าเราต้อง ฆ่าไอ้ที่นี่ให้ตายเนี่ย ฆ่ามัน มาเด็กตัดมาเด็กมันกูไม่รู้มึงเก่งมาจากไหนมึงต้องตายเออแค่นั้นแหละฮะ มึงจะเก่งมาจากไหนกูไม่รู้หรอกอาสัตว์แต่ที่รู้คือมึงต้องตายมึงต้องตายแค่นั้นแหละมาแต่คิวบัสเหรอ กูบอกแล้วว่ากูคือเอาบัสเอาเบิร์ดดับเบิลดอ มึงสมควรตายสัตว์สมควรตายแค่นั้นแหละ ตีป้อม พอแล้วตีป้อม damage อันน้อยนิด ช่วยกันทุบช่วยกันตี โอ้ยเฮีย ไม่แตกเร็วโกเลม ตีป้อมดิตีป้อมเออหวานเจี๊ยบแม่ จากที่จะชนะแบบชิวๆก็กลายเป็นตึงทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับโอ้โห รู้สึกตึงมือเลยนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าชอบหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดจอได้มาเติมฝากเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ